หมูแพงแล้วค่าแรงว่าไงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ มาร์ทเกาหลีหรือว่าห้างของเกาหลีนะครับทุกคน คือวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าราคาหมูของเกาหลีเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไง ถ้าเอาเงินทำงานหนึ่งวัน ซื้อหมูแล้วสามารถซื้ออย่างอื่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไปไปกันเลยทุกคน อ้ายหนาว อันนี้น่าจะเป็นต่อร้อยกรัมนะครับทุกคน คือ หมูสวยมาก หมูสวยมาก น่าจะเป็นหมูสดนะครับ ไม่ใช่หมูแช่แข็ง
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
ตามที่ได้เกริ่นไว้ข้างต้นเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TheAntBabyChannel นะครับทุกคน คือวันนี้ผมขอตามกระแสหน่อยละกันเนาะ ซึ่งกระแสตอนนี้ที่กำลังร้อนแรงแล้วก็ทำให้ประชาชนคนไทย ทุกคนทุกหย่อมย่าตอนนี้เดือดร้อนกันมาก เลยทีเดียวก็ว่าได้ นั่นก็คือกระแสหมูแพงนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูหมูของเกาหลีกับค่าแรงทำงานหนึ่งวัน ว่าซื้อหมูแล้วมีตังเหลือซื้ออย่างอื่นหรือเปล่า และผมจะคิดให้ทุกคนดูเลยนะครับว่า เงินเกาหลีเท่านี้ถ้าตีเป็นเงินไทยจะประมาณกี่บาทกี่บาท เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูราคาหมูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าราคาหมูณตอนนี้เป็นยังไง ในห้างเกาหลีนะครับทุกคน ไปดูกันเลยครับไปโอเคครับทุกคน นี่ผมมายืนอยู่ที่เคาน์เตอร์แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นต่อร้อยกรัมนะครับทุกคน คือ หมูสวยมาก หมูสวยมาก น่าจะเป็นหมูสดนะครับ ไม่ใช่หมูแช่แข็ง น่ากินมากครับทุกคน นี่ต่อ ต่อร้อยกรัมต่อหนึ่งขีดครับ ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้สองพันเจ็ดตัวนี้น่ากินมาก น่าย่างมาก ยอดมาก
저
นี่คือราคานะครับ
아, 요거, 요거. 이거 아닌데, 청소네. 고기 어디서 이걸 사야 돼.
อันนี้ราคา นี่น่าจะของเก่าหรือเปล่าลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมูเนี่ยสวยๆทุกคน นี่คือหมูในหมาดนะครับในห้างนะครับ ห้างใหญ่ในเขตนี้เลยนะครับทุกคน นี่ก็เป็นหมูที่เขาหั่นไว้ หมูตามห้างนะครับ ราคาก็จะต่างจากในตลาด ก็จะแพงกว่าในตลาดอยู่ แต่เนื้อสวยทั้งนั้นเลยครับทุกคน นี่เป็นซี่โครงนะครับ ก็พันเจ็ดร้อยสามสิบปอนด์ ราคาแล้วแต่น้ำหนักครับทุกคน นี่ทุกคนผมชอบตัวนี้มากเดี๋ยวว่าจะซื้อไปสักหน่อย มีกระดูกอ่อนด้วย เขาทำเป็นแฉก ก็จะซื้อสักอันนึง ราคาอยู่หมื่นหกนะครับทุกคน เราเอาไปชิ้นหนึ่งนะ เอ๊ะ ไหน ข้างหน้าข้างหน้าตอนนี้ก็มี จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน หลักๆก็สำหรับย่างโดยเฉพาะเลยทุกคนทำเป็นสเต็ก ย่างห่อผักเกาหลีก็ชอบกิน เนื้อแดงล้วนเดี๋ยวหาเนื้อแดงล้วนก่อน เนื้อแดงล้วน อันนี้น่าจะเป็นเนื้อแดงล้วนนะครับเนื้อแดงล้วน ผมไม่รู้ส่วนไหนของหมูนะไม่ใช่ เนื้อแดงล้วนตัวนี้ ราคาไม่ ตรงไหนไม่รู้ตรงนี้หรือเปล่า ก็ไม่ต่างกันมากนะครับทุกคน โอเคครับนี่คือราคาหมูในห้างใหญ่นะครับ ต่อพาดูทุกคนมาดูราคาเนื้อเนื้อที่นี่ก็อาจจะแพงหน่อยทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อสดเลยเนาะไม่ใช่เนื้อแช่แข็ง สำหรับย่างโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นเนื้อสำหรับย่าง มีเนื้อแดง แดงตัวนี้อยู่ หมื่นหกนะครับทุกคน หมื่นหกพันเจ็ดร้อย อันนี้เป็นเนื้อติดมัน โอเป็นซี่โครงครับทุกคน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เป็นซี่โครง เนื้อย่าง เนื้อ ติดมันแทรกมัน โอเคครับราคาเนื้อ นี่สวยสามหมื่นแปดเลยนะทุกคน ย่างสเต็ก กินอ่อน อันนี้สองหมื่นเก้า ตัวนี้ยิ่งแพงชิ้นเดียวหมื่นสี่ โอเคครับ คือจากที่เห็นในป้ายนะครับทุกคน หมูหนึ่งร้อยกรัมจะอยู่ที่มีหลายราคาให้เลือกนะครับ แล้วแต่เกรดแล้วแต่ส่วนต่างๆของหมูตรงไหนอร่อยก็จะแพงนะครับทุกคน อย่างเช่นถ้าเป็นหมูอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็จะ ต่อหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ วอนนะครับ ถ้าหนึ่งกิโลก็จะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยวอน ถูกต้องไหมครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับทุกคน ถัดมาที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วอน ต่อหนึ่งขีดนะครับทุกคน ร้อยกรัม ถ้าเป็นหนึ่งกิโลก็จะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท แปดร้อยวอนนะครับทุกคน ตีเป็นเงินไทยตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยวอน ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ นี่คือหมูที่ผมซื้อนะครับทุกคน หมูที่ผมซื้อจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ หมูตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ ผมซื้อวันที่ สิบห้า ก็สามวัน สองวัน สามวันนะครับ หมูลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสอง วอนนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็ สี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับทุกคน นะ และนี่ก็คือของที่ผมได้วันนี้นะครับทุกคน ทำงานหนึ่งวันยังเหลือนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ทำเพื่อไทยตัวเล็ก ลิซ่า อันนี้ อะโวคาโดซื้อมาสองลูก ปาดให้ลิซ่าไปแล้วลูกหนึ่ง นี่หมูนะครับทุกคน ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสอง บาท น่าอร่อยมาก ปูอัดครับทุกคน นี่ปูอัด อร่อยมากปูอัด ปูอัดของ เน้นๆปูอัด นี้ครีมมาให้ลิซ่า อันนี้ไส้กรอก เยอะ อันนี้ไก่นะครับทุกคน ไก่สองตัว สองตัวเลยนะ หมดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่เชื่อทำไมลูก ทั้งหมดอยู่ที่หกหมื่นหกหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบบาท ทั้งหมดนะครับ นี่มีค่าขยะถุงขยะด้วยเก้าร้อยกว่า เยอะมาก ก็ได้แล้วเดี๋ยวผมคิดให้ดูว่า วันหนึ่งทำงานได้เท่าไหร่ โอเค ไปแค่นี้ก่อน จ้ะ มาครับทุกคน คือผมจะคิดค่าแรงของปีที่แล้วนะครับ คือผมจะเอาค่าแรงต่อชั่วโมง แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วอนนะครับ มาคูณ แปด ก็คือเข้า แปดโมงเลิก ห้าโมงนะครับ ก็จะได้ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับทุกคน นี่ขนาดคิดแค่ แปด ชั่วโมง ของที่ผมซื้อไปเมื่อกี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับทุกคน เหลืออยู่นิดนึง แต่มันยังไม่ไม่เห็นส่วนต่างเยอะเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเอาชั่วโมงโอแล้วกัน ชั่วโมงโอที่เกาหลีตอนนี้ปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบ วอนนะครับทุกคน ผมจะคูณ สองจุดสอง คือโรงงานผมเขาให้แค่ สองจุดสอง นะครับ คือเลิก สองทุ่ม ก็จะได้เท่านี้นะครับทุกคน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ผมจะเอาไปบวกกับ แปด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แปด ชั่วโมง ก็จะได้อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับทุกคน แล้วทีนี้ผมก็จะเอาไปลบนะครับ ไปลบที่ผมซื้อของไปเมื่อกี้ เอาไปลบเนาะ ลบหกหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็คือเงินที่เหลือจากที่ซื้อของที่ทำงานหนึ่งวันนะครับ เงินซื้อของเยอะแยะ แต่เงินก็ยังเหลือนะครับ ผมหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จบแล้ว คงจะแยกออกนะครับว่าเกาหลี ค่าแรงแล้วก็ค่าครองชีพเขา balance กันขนาดไหนนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ